โอ้ไอ้ทุกคนลืมลืมลืมดาก่อนดักก่อนอย่าโดดนมูโยโอ้ยขาวพี่โอ้โหเกินไปแต่ละลูกทุกคนดูซาวานี hmm. yeah, ่ดูโม่งชงมาห้จักรยานอากาศขอเสียงหน่อยวัยรุ่นแว้นหน่อยมามาโอ้ยคนหลุ่มแหวนโชว์หน่อยโอ้ยขอเสียงหน่อยครับผมเรียบร้อยครับผมเฮ้ยพันสามทุกคนเจอพันสามว่ะโอ้โหพันหกครับผมพันสามครับผม ่าจะแต่ว่าประจามันคนเกมไหนที่แบบตั้งใจแบบขึ้นเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรอดด้วยโอ้โหคนตัวเบตเต็มทีนะฮะอันนี้เขาไม่ค่อยจะเล่นแน่เลยอันนี้ถ้าเกิดเราแพ้นี่คือบอกเลยนะฮะหนักบอกเลยถ้าเกิดแพ้นี่คือหนักครับผมคนที่ทำผมเจอพี่เองเมื่อกี้เอาใช่คุณบันนะเจอคุณบันนะอ่ะดีซีโร่นะเออเมื่อกี้จังหวะจังหวะไอเนมาเห็นไหม ตะวันี้มาแม่งโคตรหัวหล้อเลยนะจริงๆอะผม,มตั้งใจกดดับเบทัตด้ยแต่ว่าติดแฟบเฉยโคตรหัวล้อเนี่ยเคลดยรบความโหดครับการ์ดเท้าธนาบวกสีต้าพอดีเขาเกมนี้ใช่ไหมขึ้นมาหกนะ เขาจะขึ้น้ันสามจากเอ็มจะขึ้น 1, นะ้ันหกนะอันนี้เขาก์ดเขาเต็มทีมนะทุกคนนะตัวแคลรี่เต็มทีไปนะเดี๋ยวถ้าเกิดขึ้น้ันหกเดี๋ยวเราลงสตรีมนะทุกคนเดี๋ยวไปพักดีกว่าโอ้ปุโยปุโย เกมนี้ทำไมผมรู้สึกไม่ดีเหมือนจะไม่ใสคอมันก็ดีใช่ไหมใสคอแบบไม่ค่อยดีใช่ไหมรู้สึกผมโอ๊ยผมนี่ไงแล้วก็เดี๋ยวเล่นก่อนนะใจเย็นใจเย็นนะ Tim do you think when you see Beckham? Where do I start? đi thử quá chính luôn á. Nắn đi lên hết đêm thi thì qua bên nát chính xác and leader. So what is he of all? Tiếp mình tôi các เอาวะหรือว่าทีมแชมป์ทุกนเราจะขึ้นพันหกหรือเปล่านั่นนั่นนี้นะตัดสินนะเขาจะจะถดเขาจะขึ้นพันสามนะเราจะขึ้นพันหกครับผมเฮ้ยนี่ไงเรียบโอ้ยหน่อยเออหน่อยเออเฮ้ยตังโอ้ยเกินว่าแล้วเกินโอ้โหเปิดมาพอดีหัวขาวอันนี้โอ้ยทุกคน เอาแล้วเอาแล้วผมปัญหาเริ่มเกิดครับผมโอ้ยจานจานขู่ไปเสียบเขาเฉยสกปรกนี่ไปเสียบเฉยโอ้ทำไมมันไม่แจ้งเตือนว่าจานสตรีมเฮ้ยเขียนโนติไฟไว้ดิเนี่ยเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ให้โนติไฟนะมีเครื่องหมายตกใจอยู่ด้านหน้านะพิมพ์ตามผมได้เลยนะ อันนี้เฟซผมนะเฟซส่วนตัวผมชื่ออะพิชัยแซลินนะอันไปได้เขาเาไปติดตามไม่ได้นะส่วนใครจะให้รับเพื่อนพิมพ์ข้อความมาบอกในโน้ตได้เลยนะโอ้พิมพิมข้อความมาบอกได้เลยนะเขียนไว้ถ้คนใครไม่แจ้งเตือนนะพิมโน้ติฟายไว้นะซ็อแล้วก็พิมพ์ตามได้เลยนะแจ้งเตือนแน่นอนนะเห็นนะผมเฟซขอไม่ค่อยดีอะทุกคนเกม วุฒิมส่งทีมตัดแต่งวิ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 โอ้ยวิโอ้ยวิหยุดพูดก่อนครับจานเออเบนก่อนโอเคก็เลย่อนไปทำเอาพี่เด้พี่เด้เออเออเออเอาอีตอกอีอก โอรีเกินคนกลัวไม่ได้ยิงมั้งรีบเกินโอ้ยจริงแบบส่งก็ได้โอ้ยรีเกินไปกลัวไม่ได้ยิงปะล้ำโอ้ยรีบอยแล้วรีบอยู่แล้วรีบอยูแล้วอยู่ๆก็แบบหลุดเฉยอะไรจ้าอย่าล้อชื่อแม่ผมชื่อไรเนี่ย วัดใจไหมวัดใจไหมเองวัดใจไหมเองวัดใจโอ้ยนิดเดียวแม่เขาวัดใจเลนเมื่อกี้นะส่งส่งแบบสั้นๆเลยนะวัดใจเนอะครอวคู่แล้วชิบหายไล่บอลคู่แล้วเฮ้ยขอบคุณทั้งท็อปนะห้าร้อยดวงเฮ้ยขอบอุณชิบหายนี่ไงกอซ้เฮ้ยขอบคุณทั้งท็อปนะห้าร้อยดวงนี่นะครับขอบคุณอีกทีนะอท็ปเพื่อฝากกดหัวใจให้ทั้งท็อปเลยเร็วขอบคุณทั้งท็อปนะฮะห้าศูร้อยดวงเลยขอบคุณอีกทีนะเพื่อฝากกดหัวใจให้ทั้งท็อปหน่อยฮะ โอ้ยผมเสียเปล่าเนี่ยี่เกมนี้ต้องท้อรอดูนะจะขึ้นมันหกนะแต่ขึ้นมันหกได้หรือเปล่านะเกมตัดเินนะะกูโดนแล้วนี่ไงกูว่าเลยคนนี้ส่งทีมาตัดแ้มแล้วไงโอ้โหไอ้นี่เกินไปโอ้ยดูเกินไปขนาดฟรีคิกแม่งตรงนี้ยังเข้าอ่ะเอาแล้วคนนี้เล่นเอาแล้วโอ้ยโดนแล้วครับโอ้เขาเฉยพันหก หายไปกับตาหรือเปล่าครับผมจะได้ไปพักแล้วสรุปแม่งต้องยาวอีกใจขอไม่ค่อยดีนะผมเพราะสามนาทีด้วยค่ะวันนี้เอ๋ยเองอยากคมเกินไปละคมเกินไปนะเฮ้ยทุกคนขอขออีกเพนจบได้นะทยนี้นะได้บุกอีกเพน ลุงลุงโอ้ลุงง้างเกินง้างนานเกินขูงนง้างเป็นชั่วโมงไม่ช่วยหายง้างเ้าเป็นชั่วโมงวงกดไปอเตอะไหลวะนี่โอ้ทุกคนโดนนำเฉยอะของเขาดูเดี๋ยวเปิดทีมเขาให้ดูอีกทีนะทุกคนดูนะแฮร์รี่เกิบทั้งทีมทุกคน <laughs> ไอคอนมีตัวเดียวครับผมนี่แบ็คข้ามครับผมโอ,โอ้เกินไปพี่เอล่าออกไป ข้างก่อนถูกแล้วลู้แล้วเ <We 're S 1> ดี๋ยวปรับเทค,คนิคไว้เน้นเจาะเจาะตรงกลางไปคนเลยกันต่อผมโฮแมนอยู่วะผมจานมันลบเยอะนะครับเออชั้นนี่ผมกลัวอยู่กลัวจะแพ้เนี่ยคนไม่กลัวอะไรกลัวจะแพะ้เ oh. ขาจะขึ้นพัน พันสามเราขึ้นพัหกโอ้ชัช้าอาวยลงมาลงมา สองสองคนเกมนี้แพ้ไม่ได้ผมเขาไม่ให้ดูเลยเขาไม่ให้เราดูรีเพย์เลยทุกคนดูพอเขายิงเข้าเราให้เขาดูนะเขาไม่ให้เราดูเลยทุกคนใจไม่ได้เลยใจไม่ได้เลยขาวะขาวะสาก,กิลูกหนึ่งคนอีลูกหนึงเออไอ้ทุกคนลืมลืมลืมดากอนดากอนจะโดดมูโยโอยูขาวที่โอ้ เกินไปแต่และลูกทุกคนดูซาววนี่ดูโมงชงไหมจักรยรานอากาศอะไรไม่ควรกูโดนแต่ลกูโลก,โ,ลกโอ้ยปวดหัวโอ้โหมีแต่แบบโอ้หท่าย,ยากๆเขาอันนี้สองมีโสนร่วมตลอดนะคราวนี้โอ้เกินไปยิงอย่างนี้แต่ลูกไม่ต้องเซฟกันละโอ้ เดี๋ยวเมื่อกี้เราเกมเมื่อกี้เรายังคัมแบ็กได้เลยใช่ไหมทุกคนเฮ้ยทำไมเกมนี้จะคัมแบ็กไม่ได้โอ้ดูแรงอี๊กหายผมเจ็ดสิบแล้ว โอ้ oh, oh, ลำ้ oh, ลำหน oh, oh, ้าอีกโอ้ล้ำหน้าโอ้อะไรกันนี่โอ้ลูกเมื่อกี้เกินตายคนโดนทั้งมองชงทั้งแบบจักรยานอากาศลูกเมื่อกี้ลูกสามที่โดนยิงอ่ะโอ้แม่งยอมเลยนะออรซันโช โอ้โ้ oh. oh. จ่ายไม่ตรงันเลยอะไรวะนี่ท oh. ุกคนเซ็งเลยโอ้โ oh. อ oh. ้ยจ่ายจ่ายจ่ายายันยนโอ้แม่งรีบไป Now, เออมีโอกาสทำแบ็กคนเกมเมื่อกี้เรายังทำแบ็กได้เลยนะอีสิบนาทีอีสิบนาที สี่นาทีคนนี้ถ้าเกิดโดนหมูงอีกลูกนะเกินไปแล้วนะโอ้โลูกวีสามเมื่อกี้แม็กยอมนะหมูงอย่างงั้นจต่การันต์กาศด้วยโอ้ดูทุกคนดูต่างง่ายๆแม่งโอ้โหเบี้ยวเฉยเกินไปวันนี้ว่า จังหวะแบบไม่มีอะไรทุกคนจังหวะแบบเซตบอลแล้วจะบุกอ่ะจ่ายเบี้ยวไปเฉยหร้อนเลยทุกคนว่าโดนลูกนี้ว่าแพ้หน้าเกมนี้ดูทรงไหมนี่ไงว่าแล้วไม่รอดโอ้โดูทรงแล้วไม่รอดโอ้โหไม่ไหวทุกคนแม่งจ่ายบอลก็ไม่ตรงเลยตกลสลูกแม่งหายไปอีก20กว่าแต้มนั่งประมาณ20 ประมาณยี่สิบแดะโอ้โหจะพันหอยู่แล้วแท้แท้ห e ัวร claro> ้อนหัวร้อนนี่อะไรหัวร้อน เมิร์ก็ยังดีกว่าแพ้แล้้งพ้โดนหนักแต่กคนว่ามีลูกหัววันนี้ยโดนหรือเปล่าฮะคนห้าทีด้วยจานคนห้าทีด้วยวัาโดนอุยเฮ้ยขอบุกอีกรอบขอบุกขอบุกนัดโอ้โอโอท้อง่ไม่ได้บุกคนเฮ้ยคนวิงว่งไปวิ่งไปจับจานอย่าเป่าแล้วจานนะ,นนะลุดรุดลุดรุนรุด,ดจานจานเงาหรือเปล่าจาน Chán, ê, ê, ô ý 2! ý lô má Lô má, comeback! bác quê, ý xót lô ê, dân số này mà kì, này Họ tiếng này với lưng, này Má, má Ôi, khỏi lưng, má, quán show này Ôi, khỏi diễn này á bố rồi á Ôi, bác chị Ôi, cô Tiếp rồi, khóc lô má hả ní โลมาเป็นฮีโร่อะโต,โตมาเป็นฮีโร่อะโอ้เองจะพอํำไมจบแล้วอีสองโอ้จบแล้วโมคะหรือเปล่ารอรุ้นกันนะฮะเจะขึ้นพันหกหรือเปล่าแต่พันหกหรือจะโมคะครับผมรอรุ้นกันนะครับผมจานพาไปแ้นมาเลยกก่นตีนใช่ไหมของลงยูทูบแล้วครับจัดไปคนะเอิร์ทเจมนี้ ใช่เตมีมต้องลง y YouTube แล้วโอเคใครมาจาก u t u b e นะยังไงฝากกขาไปติดตามในเพจได้นะสตรีมทุกวันนะสีทูนะจะโพสทำพัดแสงอะไรวะเนี่ยออโอ้โหไอเดีอดก็จะโพสทำพัดแสงอะไรกันเนี่ยโอเคคนใชรมาจากย t u b e นะฝากเขามาติดตามในเพจด้วยนะขอบคุณทุกคนนะครับผมปันดีุคนอันหกนค่ทีนะเอาเดี๋ยวมาดูนะอันหกหรือเปล่านะหกหรือเปล่านะ มันคนตีนบอกแล้วโอ้พันหกพอดีครับผมเรียบร้อยภารกิจเราสําเร็จแล้วครับคืนนี้ไปนอนได้ครับผม